สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับเดี๋ยวเรามาดูรถไถคันนี้นะ คันที่ดันดีที่สุดในโลกครับ เขาบอกว่าไปปรับผานมาใหม่ โดยเอาเหล็กเส้นดามด้านล่างของใบมีดครับ ดามกับตัวเสื้อ ตัวเสื้อผาน โอ้แซมวิ่งเลย เห็นได้เรียบเถอะวะ ดูนะ แบบจัดหนักจัดเต็มครับเต็มอุ้มเลย ดินมันจะม้วนครับบรึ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 บเห็นไหม ไม่ต้านครับ ปรับดินได้สวยมาก ใบมีดก็กินดินดีมากเลยครับ แบบมันไม่ต้าน มันเหมือนจะช้อนขึ้น แล้วก็ม้วน ดูนะ วาบ เอา ม้วนเลยม้วนแล้วม้วนแล้วม้วนแล้ว โอ้ แม่คนขับบ้าระห่ำแต่ว่า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปดครับคูโบต้า เราใช้ทั้งไถทั้งดันทั้ง ทุกอย่างครับ เออไถกับดันแค่นั้นแหละ แล้วก็ดึง แล้วก็ลาก รถใครติดก็ลากครับ คันเร่งจะสุดเลยนะ สุดยอด คนขับเขาจะใส่ถุงมือครับกลัวดำแล้วก็ หมวกเขาก็ จะปิดหน้าปิดตาหมดนะ นี่แหละถ้ามีฝุ่นมีอะไรไม่อันตรายกับคนขับครับ คนขับรถไถส่วนมากจะเป็นโรคปอด ถ้าไม่ ถ้าไม่คลุม ถ้าไม่ปิดจมูก อันนี้ถึงฤดูการทำนาแล้วครับตรงนี้เราปรับพื้นที่ในการทำนาโดยเอาแมคโครมาปรับครับ แล้วก็จ้างหกล้อดั้ม คอยดินมาใส่ตรงไหนที่มันต่ำลงทุนไปประมาณหมื่นกว่าบาทครับ แล้วก็ปิดคันนา <laughs> เราจะเป็นชาวเกษตรกรเต็มที่แล้วครับเต็มตัวแล้ว โดยเราจะไม่เอา อ่าข้าวที่ว่าเก็บไว้นานๆเป็นสิบปีมากินนะ เรากินแบบสดๆเลย <laughs> ปีต่อปีครับไม่สดเท่าไหร่หรอก ปีต่อปี เราไม่ดองไว้ครับ ข้าวเราจะไม่ดองไว้เป็นสิบสิบปีนะ เรากินปีต่อปี เราทำพอเพียงครับเพียงพอ ตรงนี้มีน้ำเยอะกระเพื่อมเลยครับ เฮ้ยลงน้ำเว้ย <laughs> แม่ปรับดินได้สวยมากเลยอะ มืออาชีพด้วยนี่ โอเคดูมือครับยึกยักยึกยัก ไม่อยู่กับที่นะยึกยักยึกยักเลยครับ เออเหยียบต่อครับโอ้บ้าพลังจริงครับ คนนี้ ไม่มีการถอยแล้วก็ดันใหม่นะ ดันทุรังอย่างเดียวครับ ดูดูดู ดันไปแล้วก็ลูบกลับ จะรู้ว่ามันเสมอไม่เสมอตรงนี้แหละ อ๋อ ไม่มีการถอยหลังครับเออ โอ้ <laughs> พังหมดขับแบบนี้ ไม่มีเหลือครับ อย่าหาทำเด้อ ค่อยๆดันครับอย่ากระทุ่งแรงอย่าเหยียบไปแรงรถมันมีกำลังแค่นี้ครับ หยุดก็คือหยุด แล้วบอกว่าทำไมไม่ขับเองวะ <laughs> ต้องมี ต้องมีคนคอมเมนต์มา แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปดครับ คันนี้เกือบหมดงวดแล้วครับเหลืออีกหนึ่งปีครึ่ง